หนึ่งต้องบอกว่าชื่นมื่นจริงๆค่ะ
ครับ
เมื่อเจ้าบ่าวนะคะเป็นชาวออสเตรเลียเนี่ยแหละค่ะหอบสินสอดทองมั่นมาสู่ขอเจ้าสาวซึ่งเป็นหนุ่มชัยภูมิ
ครับ
สินสอดเนี่ยไม่น้อยเลยคุณผู้ชมคะมากกว่า ยี่สิบห้า ล้านบาท
โอ้โฮ
โอ้โห อิจฉาตาร้อนเผาเลยจริงๆคุณผู้ชมคะเนี่ยต้องบอกว่าไม่ใช่แค่ ยี่สิบห้า ล้านนะ แต่มันมากกว่า ยี่สิบห้า ล้านบาท ทั้งเงินสด สิบสอง ล้าน รถยนต์หรูเมื่อสักครู่เนี่ย ห้า ล้านกว่าเลยนะ และบ้านริมน้ำใกล้กับเมืองชัยภูมิอีกมูลค่าประมาณ สองล้านห้าแสนบาท เครื่องเพชรอีกจำนวนหนึ่ง ไปสู่ขอคุณแจ็คกี้หรือว่านายสุรเชษฐ์นาใจอายุ สี่สิบเอ็ด ปีนะคะ ในฐานะเจ้าสาว คุณสุรเชษฐ์นาใจกล้าเนี่ยเขาเป็นเจ้าสาวนะ
ครับ
ควงแขนคุณแบทแอนดรูบูนค่ะ เจ้าบ่าวชาวออสเตรเลียคนนี้ค่ะอายุ ห้าสิบ ปีแล้วแน่ฉลองพิธีมงคลสมรสกัน ท่ามกลางเหล่าบรรดาสาวๆชาวไทย พากันโปรยดอกไม้ต้อนรับคู่บ่าวสาวเข้าสู่บริเวณงาน ต้องบอกว่าคนที่น่าอิจฉาสุดๆก็คือคุณแจ็คกี้คนนี้ละค่ะ เขาบอกกับทีมข่าวของเราด้วยน้ำเสียงสั่นเครือเลยนะ
ครับ
บอกว่ารู้สึกปลื้มปิติมาก รักกันมา สิบ ปี เก้า เดือนกับอีก สิบเก้า วัน
โอ้โฮ สิบปีแล้วอะ
เธอ เธอจดเธอนับทุกวันเวลาเลยค่ะ คือบอกว่าสิ่งที่ยากที่สุดก็คือการทำความเข้าใจกับคุณพ่อคุณแม่
ครับ
ซึ่งตอนนี้คิดว่าตัวเองเป็นคนที่โชคดีที่สุดค่ะ ที่ชาว ทางบ้านเข้าใจความรักของเราสองคน เอาฟังเสียงเธอค่ะ
แจ็คถือว่าเป็นคนที่โชคดีมาก ที่อ่า พ่ออืมเดี๋ยว <laughs> ที่พ่อและทุกคนยอมรับ ในความเป็นตัวของแจ็คใช่ ซึ่งมันเป็นเรื่องที่ยากที่อ่า คนใช่ครอบครัวทุกคนที่จะยอมรับ ซึ่งมันเป็นสิ่งที่แบบว่าแจ็คแบบไม่รู้จะเริ่มต้นยังไงที่จะบอกเขา ซึ่งในวันวันนั้นมาถึง เราได้กลับมาที่ไทย แล้วกฎหมาย ได้อ่าเปิด ยอมรับให้ รักร่วมเพศสามารถแต่งงานกันได้
อ้าว ชื่นมื่นนะครับ ทั้งคู่ก็บอกดีใจมากที่ประเทศไทยเปิดกว้างเรื่องของกฎหมายสมรสเท่าเทียม
อืม ค่ะ
ฝ่ายเจ้าบ่าวก็บอกว่าประทับใจตัวคุณแจ็คกี้ครับ เพราะว่ามีเรื่องของความซื่อสัตย์อยู่ใกล้ๆแล้วอบอุ่นตรงนี้แหละ
อืม ค่ะ เขาเจอกันที่ออสเตรเลียตอนนั้นคุณแจ็คกี้ไปเรียนคอร์สสั้นๆ
เออ
สอง เดือน
ครับ
ออกเดทกันแล้วก็ประทับใจกันคบกันนานมากคือทั้งคู่เนี่ยเขาบอกว่าไม่เคยทะเลาะกันด้วยนะ
อา ครับ
จริงหรือเปล่าไม่รู้ คุณแอนดรูคุณยังมีคนแบบนี้เหลืออยู่บ้างไหมที่ฉันสนใจ
อา อ้าว ก็แสดงความยินดีกับทั้งคู่ด้วยนะครับ
ค่ะ
อ้าว